สวัสดีครับ วันนี้จะพามา ชม เส้นทางที่เรา ใช้ในการขับรถกลับบ้านนะ ใช้มอเตอร์ไซค์มารับคุณนายก็กลับบ้าน <coughs> ก็จะใช้เส้นทางนี้มารอตรงที่เซ็นทรัลที่เป็น หน้าลิฟต์ตรงยามาซากิ อืม แต่วันนี้มันกล้องมันแปลกๆ ปกติมันจะไม่สั่น แต่ว่าไอตัวจับกล้องที่มอเตอร์ไซค์อ่ะ มัน มันสั่นๆ แปลกๆ เหมือนมัน จะหักนิดนึง เดี๋ยวต้องเปลี่ยนใหม่ละ <coughs> ปกตินี่มันจะไม่สั่นนะ มันจะนิ่งๆ อันนี้จะเป็นทางออกหน้าเซ็นทรัล เข้าทางซ้ายตรงนี้ อ่า แล้วก็ เอ้ย ออกทางซ้ายตรงนี้ แล้วก็เข้าด้านขวาอีกด้านหนึ่ง ก็ก่อนจะออกก็ระวังซ้ายขวานะ ข้างๆก็จะเป็นพวก บาร์ ร้านอาหาร ขายที่นอน เยอะแยะไปหมด ใกล้ๆกันก็จะเป็นบิ๊กซี เห็นป้ายไกลๆ ที่จริงภาพมันไม่ได้ ความจริงที่ตาเราเห็นอะ มันไม่ได้มืดขนาดนี้นะ แต่ว่าพอเราเปิดกันสั่นเนี่ย กล้อง เอ เจ็ดหนึ่ง ของ Samsung เนี่ย เปิดกันสั่นปุ๊บ มืดปั๊บเลย แต่ถ้าเป็นกลางวันนี่ใสแจ๋วเลย เดี๋ยวต้องไปหาวิธีทำให้มันสั่นน้อยลงละ อาจจะเป็นที่ตัวจับกล้อง เพราะปกติมันไม่ได้สั่นขนาดนี้ มันสั่นนิดๆ <coughs> แต่การสั่นเขาก็ดีจริงๆเนี่ยสังเกตจากมอเตอร์ไซค์นะ หัวรถทางซ้ายมุมซ้าย ตึดๆๆๆๆสั่นอยู่นั่นแหละ แต่ภาพก็โอเคนะ แต่ติดอยู่ที่ว่าถ้าเปิดกันสั่นมันมืดนี่แหละ อืม เดี๋ยวพาไปดู ข้างหลัง บิ๊กซี ทางที่จะเข้าหลังบิ๊กซีอะนะ ใครที่ไม่ได้มาเชียงรายนานแล้ว ที่เคยอยู่บิ๊กซีมาเมื่อ สิบยี่สิบ ปีก่อนอะลองดูว่าจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน วันนี้พามาดูตอนมืดก่อน เดี๋ยววันหลังพามาดูตอนสว่าง นั้นอยู่ใกล้บิ๊กซี ทางซอยเล็กๆก่อนจะถึงบิ๊กซีนะ แล้วเลี้ยวเข้าไป จะเรียกเส้นทางหลังบิ๊กซีไปทะลุโผล่ไป หน้าโครงการค้าไปทางเส้น เส้นที่จะไปเวียงชัยได้อะ เลี่ยง เลี่ยงเมือง เลี่ยงถนนอะไรได้อยู่ แต่ตรงนี้ก็รถเยอะนะ ร้านรวงเพิ่มขึ้นเยอะเลยจากเมื่อก่อนนี่คือ ไม่ค่อยมีบ้านนะ ไม่ค่อยมีหอพัก แต่ตอนนี้คือเต็มอัตรามาก น้อยมากที่จะเห็นพื้นที่ว่าง เป็นร้านค้าเป็นหอพักสร้างใหม่มาอะไรเสร็จสรรพหมดเลย แทบจะเรียกได้ว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับชีวิตประจำวันในนี้หมดเลย มีร้านอาหาร ห้างก็ใกล้ๆเลย บิ้กซีเข้าด้านหลังสะดวกเลย ซ่อมคอม น้องที่รู้จักก็มาซ่อมคอม หอพัก ร้านเสริมสวย ตลาด ตลาดสด ตลาดสดเล็กๆที่เป็นซีฟู้ดยังมาเลยอะ แต่แรกไม่มีนะ หลังๆเริ่มมา เริ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆอะ <coughs> ก็ตามรถไป ก็ข้างหลังนี้ก็กลางคืนนี้มันมองไม่ค่อยเห็นนะ แต่กลางวันมันจะโอเคกว่า อันนี้จะเป็นซักผ้าอลังการงานสร้างมาก ตรงนี้ก็จะเป็นเซเว่นขวามือ แล้วเราก็จะเลี้ยวเข้าซ้ายมือตรงนี้ อืม มันก็จะไปออกทะลุไปถึงโรงเรียนอนุบาลพันนี แต่ถ้าตรงไปเนี่ย มันก็จะไปออกทางเส้นเลียบคลองชลประทานก็ได้ ตรงไปเรื่อยๆก็จะไปโผล่ทะลุไปตรง เส้นที่จะไปเวียงชัยอ่ะ อันนี้หมู่บ้านลัดดาวัน ไม่ใช่ลัดดาแลนด์นะ ลัดดาวัน <coughs> วันนี้ไม่ค่อยหนาว แต่เมื่อเช้าเมื่อเช้าหมอกเยอะมาก แต่กลางคืนนี่ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีหมอก สองวันมานี้ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ แต่ช่วงเช้านี่เย็นมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะไปถ่ายช่วงเช้าให้ดู ถ้ายังสั่นขนาดนี้ อาจจะต้องหาวิธีทำให้มันสั่นน้อยลง ใช้เส้นทางนี้ ที่จริงถ้าเป็นหอนะ ถ้าไม่มีบ้านนะ ลัดแถวๆตรงนี้ แป๊บเดียวถึง เนี่ย เป็นอพาร์ตเมนต์ เป็นหอพักเต็มไปหมดเลย แต่ทางก็แคบเหมือนเดิม เมื่อก่อนมาไม่ได้มีบ้านมีร้านอะไรเยอะขนาดนี้นะ ตรงนี้ยังเป็นร้านข้าวเลยเนี่ยที่เห็นเนี่ย เรามาสามแยก เมื่อก่อนเป็นร้านชำ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเจ้า ก็เป็นร้านชำกับขายของกินของย่างเนี่ย อร่อยอร่อย คุณลุงกับคุณป้าทำอร่อย <coughs> มีหลานสาวตัวน้อยๆ เป็นการตลาดให้ น่ารักมาก สามแยก เลี้ยวขวาปุ๊บเลี้ยวซ้ายเลย เนี่ย วันนี้รถเยอะมาก ที่จริงแสงไฟนี่เห็นชัดกว่านี้นะ แต่ในภาพนี่คือมืดจังเลย ปกติไม่มีรถเยอะขนาดนี้นะ วันนี้มันเป็น อ่า ช่วงปีใหม่เนาะ วันที่หนึ่ง แล้วก็ปีใหม่แล้วก็จะเป็นเด็กดี จะลงคลิปทุกวันแล้ว จะลงเส้นทางนี่แหละ อยากให้ไปไหนก็บอกมา เดี๋ยวจะพาไปดูเส้นทางที่เคยอยู่กัน แล้วนานแล้วไม่เห็นอย่างเงี้ย จบด้วยประการฉะนี้ถึง